สวัสดีครับ นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะมา บอกวิธีการ ซักผ้านะครับด้วยเครื่องนะครับด้วยเครื่องซักผ้าอัตโนมัติยี่ห้อ LG นะครับอันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะครับแต่ก็ เป็นรุ่น นะครับ ซัก 12 กิโลกรัมนะครับโอเคนะครับอันดับแรกก็ นะครับใส่ผ้าลงไปนะใส่ผ้าลงไป ให้ดูตรงนี้นะครับก็เมื่อใส่ผ้าลงไปแล้ว ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องใส่ผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับให้เราใส่ไปนะครับให้ตรงช่องนะครับโอเคนะอันนี้ไม่ขอสาธิตแล้วกันนะครับจุดนั้นนะครับโอเคนะ ทีนี้นะครับวิธีการซักนะครับเมื่อเราใส่ผ้าลงไปนะ แล้วก็ใส่ผงซักฟอกเรียบร้อยแล้วพวกนี้นะ ทีนี้นะครับวิธีการเปิดใช้งานนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็สามารถที่จะซัก ผ้ากับเครื่องซักผ้าอัตโนมัติเป็นแน่นอนครับ นะครับที่เครื่องของมันหลักๆก็จะมีปุ่ม power นะครับ ปุ่มเปิดปิดนั่นเอง ปุ่ม start นะครับปุ่ม start และก็หยุด ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่ม ระดับการซักนะครับก็คือซักแบบนุ่มนวลนะครับปานกลางหรือซักแบบแรงนะครับ ปุ่มนี้ครับเป็นปุ่มแจ้งเตือนนะครับก็คือจะมีสัญญาณดังนะครับแบบ ติดติดติดนะครับประมาณนี้นะก็ มันจะดัง ในขณะที่เครื่องทำงานเปลี่ยนสถานะจาก เติมน้ำบ้างนะครับเปลี่ยนจากซักไปปั่นบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ระดับน้ำนะครับปุ่มระดับน้ำก็มีตั้งแต่ระดับ1ถึง10นะครับก็ เราจะใช้ระดับน้ำแค่ไหนเราก็ดูที่ผ้าที่เราใส่ไปซักนะครับในแต่ละครั้งว่าเยอะ หรือว่าน้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ครับเป็นการเลือกซักนะครับกี่นาทีนะครับ แล้วก็นะครับการล้างนะครับหลังจากซักแล้วให้ล้างนะครับกี่น้ำนะครับก็ บอกอยู่นะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็ ปั่นหมาดนะครับปั่นหมาดปั่นแห้งครับมีให้เลือกนะครับปั่นเบาปั่นกลางปั่นแรงหรือว่าปั่นแห้งนะครับแล้วก็ โปรแกรมการซักนะ มีให้เลือกนะครับซักแบบไหนนะครับก็อย่างเช่นแบบทั่วไปนะครับ normal เนาะผ้าขนสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับโอเค ทีนี้มาเริ่มนะครับผมได้ทำการเตรียมนะครับผมใส่ผ้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ผงซักฟอกเรียบร้อยแล้วน้ำยาผ้านุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับกดเปิดเครื่องครับปุ่ม power นะ นะครับเปิดเครื่องแล้วก็ ระดับการซักนะครับ ผมเลือก แบบปานกลางนะครับ แล้วก็เสียงเตือนนะครับ เบานะครับทีนี้ ระดับน้ำนะ ระดับน้ำผมดูจากผ้าที่ผมใส่ไปนะครับไม่เยอะนะครับก็ ขอเลือกระดับน้ำที่4ขอเป็น5แล้วกันนะครับเพื่อความแน่นอนนะ แล้วก็ซักกี่นาทีนะครับ14นะครับแล้วก็ล้างนะครับสองน้ำแล้วก็ปั่นปานกลางนะครับ โปรแกรมนะครับก็ซักแบบ ทั่วไปนะครับผ้าทั่วไปนะครับ normal นะครับโอเค ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการ กดปุ่ม start นะครับทำงาน โอเคนะครับแค่นี้ครับ สำหรับเวลาที่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเวลาที่ ระบบเครื่องนะครับ อัตโนมัติขึ้นมาให้นะครับจากการตั้งค่าต่างๆนะครับว่า ทั้งหมดใช้เวลากี่นาทีนะครับการซักครั้งนี้จนเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ54นาทีนะครับโอเคนะ หลังจาก54นาทีก็ ค่อยว่ากันนะครับ สามารถที่จะเอาผ้าออกจากเครื่องได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ